ขอบคุณนะคะนะ เดี๋ยวยังไงถ้าหนูเรียนจบแล้วมีงานทำหนูจะรีบเอาเงินมาคืนน้าเลยนะคะ
อุ้ยไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอก เธอเอาเงินเนี้ยไปเป็นค่าเทอมเธอเหอะ หลังจากนี้ไปอ่ะเธอไม่ต้องกลับมาบ้านนี้อีกแล้วนะ
นี่น้าไล่หนูออกจากบ้านเหรอคะ ทำไมอ่ะ ทำไมน้าถึงมาไล่หนูแบบเนี้ย
ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้ ออกไปจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้เลยไป เอาของแกไปด้วย พ่อแกก็จากไปตั้งนานละ ตลอดเวลาฉันเลี้ยงดูแกมาเป็นอย่างดี ถึงเวลาละ ออกไปจากชีวิตฉันซะ
นี่น้าคิดจะไล่หนูออกจากบ้านเหรอ บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านหนู หนูไม่ไปไหนทางนั้นน่ะ
ออกไป ออกไปจากชีวิตฉัน
เฮ้ยน้า น้ามีสิทธิ์อะไรมาไล่หนูออกจากบ้านน่ะ
ฉันไม่ยอมให้แกเป็นตัวถ่วงฉันหรอก
หนูว่าละ แม่เลี้ยงยังไงมันก็เป็นแม่เลี้ยงอยู่วันยังค่ำอ่ะ ในที่สุดก็เผยท่าแท้เต็งออกมา พอพ่อหนูไม่อยู่ น้าก็มาทำแบบนี้ แล้วน้าอย่ามาเสียใจทีหลังกัน คอยดูเถอะ อีกไม่นานฉันจะทำให้แกได้เสียใจในสิ่งที่แกทำกับฉัน
ชบา หนูอย่ากดน้าเลยนะ ถ้าน้าเอาเงินนั้นน่ะไปรักษาตัวเอง แล้วชบาจะเอาเงินจากไหนไปเรียนต่อ จริงๆแล้ว น้าก็รักชบาเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งนะ ใช่ ลูกคุณฉันช่วยเลี้ยงจนโตแล้วนะ ตอนนี้สอบเข้ามหาลัยแล้ว และยังเป็นมหาลัยชื่อดังอีกด้วย แต่ฉันไม่สามารถอยู่เคียงข้างเขาได้แล้วนะ คุณอย่าโกรธฉันนะ ชบา นี่ก็สี่ปีแล้วเนาะ ไม่รู้เธออยู่ข้างนอกจะเป็นยังไงบ้าง
คุณป้าคะ คุณป้าป่วยอยู่นะคะ ออกมาทำงานทำไม
ไม่เป็นไรหรอก ขยับเนื้อขยับตัวหน่อยอ่ะ ก็เหมือนได้ออกกำลังกาย
แต่สุขภาพของคุณป้าไม่ดีนะคะ ให้เมย์โทรหาชบาไหมคะ
อย่านะ ป่านเนี้ยเขาคงเรียนจบ มีงานมีการทำเป็นหลักเป็นแหล่ง ปล่อยเขาทำงานอย่างสบายใจเถอะนะ
แต่คุณป้าต้องมีคนดูแลนะคะ ให้อยู่คนเดียวได้ยังไง
ฉันไม่เป็นไรหรอก
เห็นไหม
ฉันไม่เป็นไรหรอก แต่ชบาสิ อยู่ข้างนอกจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
คุณป้า คุณป้าเป็นห่วงตัวเองก่อนนะคะ ไปเข้าไปพักกันเถอะ ไป คุณป้าแน่ใจนะคะว่าไม่เป็นอะไร งั้นเดี๋ยวเมย์ขอตัวกลับก่อนนะ
ไม่เข้าไปนั่งพักในบ้านก่อนเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีเมย์มีเรื่องต้องไปทำต่ออ่ะ คุณป้าดูแลตัวเองดีๆนะ
จ้ะ วันหลังแวะมาเที่ยวใหม่นะ
ค่ะ
ชบา นี่ก็สี่ปีแล้ว อยู่ข้างนอกจะเป็นยังไงบ้าง จะกินอิ่มนอนอุ่นไหม ช่วงนี้ก็หนาวแล้ว ใส่เสื้อผ้าหนาๆนะ แต่อย่านอนดึกอีกล่ะ ฉันฝันเห็นแกทุกคืนเลย
คุณป้าคะ คุณป้าคะ คุณป้าเป็นอะไรไหมคะคุณป้า คุณป้าคะ คุณป้า
อ้าว หนูมาได้ยังไงเนี่ย
คุณป้าคะ ถ้าเมยไม่มาเห็นคุณป้า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณป้า ทำไมชบาลูกสาวคุณป้า ไม่กลับมาดูแลคุณป้าเลย จะเรียกคุณป้าว่าแม่สักครั้งอ่ะ ก็ยังไม่เคยเลย
อย่าไปว่าชบาเขาแบบนั้นสิ เขาเป็นเด็กกตัญญูนะ ฉันผิดเองที่ฉันไม่มีปัญญา ถ้าฉันมีเงินน่ะ ฉันก็คงไม่ไล่เขาไปไหนหรอก
เมยก็ไม่รู้จะว่าป้ายังไงแล้ว
ตอนนั้นน่ะ แกไล่ฉันยังกับหมูกับหมา แต่วันนี้ฉันกลับมาละ
เสอะ นี่แกกลับมาทำไมอีก
แกเป็นคนไล่ฉันเองแท้ๆฉันคิดว่าแกจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้สิ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่แกคิดจะไล่ฉันเหรอ บ้านหลังนี้มันเป็นของฉัน ฉันจะไม่ยอมออกจากบ้านหลังนี้เป็นครั้งที่สอง
ใช่ เมื่อก่อนฉันเคยไล่แกไปครั้งหนึ่ง ตอนเนี้ยฉันก็ยังยืนยันคำเดิม รีบออกไปซะ
แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉัน คนที่จะต้องออกจากบ้านหลังเนี้ย มันคือแกต่างหาก แกรู้บ้างไหม ว่าฉันต้องออกไปอยู่นอกบ้านอ่ะ มันลำบากแค่ไหน ฉันต้องอยู่คนเดียว ช่วงปิดเทอมเพื่อนเขาแห่กลับบ้านกัน มีแต่ฉันเนี่ยที่ต้องอยู่หอ เพราะกลับมาบ้านไม่ได้ แกคงไม่เคยเข้าใจความรู้สึกนี้ละมั้ง ต่อจากนี้ไปอ่ะ ฉันจะมาอยู่ที่บ้านหลัง บ้านที่เป็นของพ่อฉัน แกใส่หัวออกจากบ้านฉันไปได้ละ ไปสิ
ได้ งั้นฉันจะไปเอง แต่ขอเวลาเก็บของหน่อยนะ
ชบา แกกลับมาแล้วเหรอ เดี๋ยวแกมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ แล้วนี่จะกลับมาดูแลแม่เลี้ยงแกเหรอ
ไม่อะ ต่อจากนี้ไปผู้หญิงคนนี้ จะไม่อยู่ในบ้านหลังนี้อีกแล้ว เพราะบ้านหลังนี้เป็นของฉัน
ทำไมแกทำแบบนั้นกับเขาอ่ะ แม่เลี้ยงแกอ่ะ เอาเงินที่จะต้องรักษาตัวเองไปส่งแกเรียนจนจบ แต่แกตอบแทนเขาแบบนี้เหรอ
เงินค่ารักษาตัว นี่นะป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้
แกไม่ต้องรู้หรอก รู้แค่ว่าแม่เลี้ยงของแกทำเพื่อแกขนาดไหน เขาไม่ยอมรักษาตัว นอนทนเจ็บทนป่วยคนเดียวมาตั้งนาน ก็เพื่อแก อยากให้แกมีชีวิตที่ดี และฉันจะบอกให้นะ ว่าที่แกมีชีวิตที่ดีแบบนี้ก็เป็นเพราะเขา เขาที่แกไม่เคยเรียกว่าแม่เลยสักครั้ง
ไม่ต้องมาเร่งน้าเก็บของเสร็จแล้วกำลังจะไป
นี่จะปิดบังเรื่องนี้กับหนูอีกนานไหม
ปิดบังอะไรเหรอ ใครปิดบังอะไรหนู
ก็ที่คุณเอาค่ารักษาพยาบาลมาส่งหนูเรียนอะ ทำไมคุณไม่บอกเรื่องนี้กับฉันอะ
น้าอยากเห็นหนูมีชีวิตที่ดี พ่อหนูก็มีหนูคนเดียว พ่อหนูฝากฝังหนูกับน้าไว้ แล้วตอนเนี้ย มันก็สำเร็จแล้ว หนูมีอนาคตที่ดี น้าทำสำเร็จแล้ว หนูจะร้องไห้ทำไม ค่ารักษาตัวของน้าไม่สำคัญเท่าหนูได้เรียนมหาลัยหรอก
แม่ หนูขอโทษ
หนูเรียกน้าว่าอะไรนะ
แม่
ลูก